สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มางานเลี้ยงส่งครับผม ผูกแขนอ้ายซ้ายเพิ่นจะกลับเมืองไทยครับ นี่ครับ คนมามาหลายครับผม ผูกแขนกินข้าวกินน้ำ แรงงานไทยในอิสราเอล นี่ครับมาส่งอ้ายซ้ายเราสิกลับเมืองไทยพี่น้อง วิถีชีวิตแรงงานไทยอยู่ภาคใต้อิสราเอล นี่แหละครับ ก่อนที่กลับบ้านก็มาผูกแขน เลี้ยงส่งกันครับผม ผูกแขนกินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง เพราะว่าอยู่กันหลายปีก็คิดฮอดกันครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลพี่น้อง คุณนะครับเบิ้งรถคน มาหลายหลายเต็มหมดเลย ครับกินข้าวกินน้ำซุ้มกันที่แหละครับผม แบบมีความสุขเด้อพี่น้องเอ้ย คนที่เพิ่นกลับบ้านนี่ก็คนจังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเนี่ย นะครับ ส่วนกลับเมืองไทยก็จากงามใดจังยี่พ่อกันมานะครับผม เพราะว่าอยู่อิสราเอลก็ จังพ่อกันครับพี่น้อง ก็เลยขี่กลับแต่ละคนก็เลย มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซุ้มกันผูกแขนให้กันครับผม ผูกแขนให้กันแล้วก็ อวยพรให้กันครับ กลับไปบ้านก็ให้ร่ำรวยมีเงินมีทอง เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองนะครับพี่น้องนะครับ แรงงานไทยแต่ละคนก็มาผูกแขน ผูกแขนให้กันอย่างมีความสุขครับผม นี่ครับ เพราะว่าก็อยู่กันหลายปีเติบพี่น้อง จากกันเวลาจากกันก็คิดฮอดกันนะที่เลย อำลา นะครับ คนเสื้อแดง เสื้อแดงลายขาวนี่โอ้น้ำตาไหลเลยพี่น้องเนี่ยจุ่มน้ำตาไหลเลยคิดฮอดไหลอยู่กันโดน นะครับพี่น้อง เป็นคิดฮอดกันหลายอยู่กันโดนเพิ่นจึงผูกแขนให้โทรศัพท์เคียงนึงเลยนะพี่น้องนี่ พูดนะครับผม ให้โทรศัพท์เคียงนึงไปใส่เพิ่นว่า นี่พี่น้อง เราคนเคยอยู่กันตั้งหลายปีพี่น้องเอ้ยเวลากลับกลับจากกันก็ เป็นจังซี่แหละครับผม เวลากลับ อำลาจากกันกันเลย อยู่กันตั้งหลายปีเนาะต้องห้าปีสามเดือนเนาะ ห้าปีสามเดือนนะโอ้ อยู่กันอย่างโดนนะครับเอ้ยพี่น้อง นี่ครับแรงงานไทยในต่างแดน มาอยู่ซี่ก็ฮักกันได้ครับผม วิถีชีวิตแรงงานไทยเฮา ไกลบ้านไกลเมืองมาหาเงินหาทองพี่น้อง ช่วยได้เงินได้ทองแต่ละบาทไปเลี้ยงครอบครัวบ้านเขาก็โอ้โคตรลำบากเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม เวลาจากกันแต่ละคนก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซุ้มกัน แล้วก็ผูกแขนนะสิแหละครับพี่น้องผูกแขน ผูกแขน ให้กันครับผม ให้กลับไปอยู่บ้านอยู่กับครอบครัวแบบมีความสุขครับพี่น้อง นะครับ เพราะว่าจักยามใดเขาจังอีพ้อกันมาเนี่ยถ้าไปเมืองไทยก็เลย เพราะว่าอยู่คนละจังหวัดคนละ หม่องคนละบอนล่ะครับพี่น้อง จากยามใดก็จั่งสิพ้อกันจั่งสิได้เห็นกันก็ก่อนจากกันก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำซุมกัน กินนำกัน มื้อสุดท้ายแล้วครับผมจากยามใดเราจั่งสิพ้อกันถ้าไปอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้ นะครับ คนก็หลั่งมาหลายเด้อพี่น้องเนี่ย หลั่งมาหลายมาเต็มอยู่ เพราะว่าวิถีชีวิตแรงงานไทยภาคใต้เราก็ แต่ละแคมป์ก็คนไทยหลายอยู่ครับ ร้านก็ กลับบ้านก็เลี้ยงส่งกันซิล่ะครับผมแต่ละแคมป์ก็เลย เลี้ยงส่งเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซุมกันกินนำกัน เพราะว่าเราก็อยู่นำกันหลายปีเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นำกันหลายปี เวลาจากกันก็จั่งซี้แหละครับผมก็คิดฮอดกันจั่งซี้แหละพี่น้อง กับข้าวนี่ก็มีหลายอย่างเด้อพี่น้อง เทิงลาบงัว ต้มขม ต้มขม แล้วก็โอ้หลายอย่างพี่น้องกับข้าวก็เลย เต็มอยู่ครับผมเทิงลาบเป็ดนะครับลาบเป็ดก็มี ลาบเป็ดเขาเอิ้นเลียดแปลงเป็ดมื้อนี้ครับผม นะครับ กินกันแล้วก็พากันร้องเพลงมีอย่างมีความสุขพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็ หมู่เพิ่นก็สิกลับ ประเทศไทยเราละ เราก็กินข้าวซุมกันครับโดนๆเที่ยเด้อพี่น้องกินนำกันนี่ก็ได้ ซุมกันก็ได้ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละวันก็ เหตุการณ์เหตุงานมามีแล้วก็เฮ็ดกับข้าวกินไผกินมันแล้วก็นอนพักผ่อนพี่น้อง มื้อใดวันหยุดเราจั่งมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำซุมกัน จั่งได้กินนำกันครับผม เดือนหนึ่งก็ได้กินซุมกันเที่ยหนึ่งสองเที่ยล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าบางมื้อเราเฮ็ดงานเมื่อยละ เฮ็ดงานเมื่อยแล้วเราก็ เฮ็ดกินไผกินมันแล้วก็นอนครับผมบางมื้อเรามื้อใดเราว่างเราก็จั่ง มาเฮ็ดซุมกันครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้ก็ มาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เลี้ยงส่ง คนเพิ่นสิกลับบ้านกลับเมืองไทยนั่นล่ะครับพี่น้อง กลับเมืองไทย สิไปอยู่กับลูกกับเมียเพิ่นล่ะครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ห่างจากมาโดนละ มาหลายปีแล้วนะ ห้าปีสามเดือนแล้วจั่งได้กลับเมืองไทย เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้กลับไปพักจักเที่ยนะพี่น้องโอ้ห้าปีสามเดือนนี่ก็ โดนเติบเด้อพี่น้อง คนไทยเมืองไทยเราก็ถือว่าโดนเด้อครับผม เพราะว่าเพิ่นยิงสาวเดียวนะเพิ่นบ่กลับไปพักเลยเพิ่นว่า ถ้ากลับไปพักก็ มันก็เบิดเงินหลาย ถ้าโอสลาสู้สาวเดียวก็มันก็โดนพี่น้อง ช่วยได้กลับบ้านเราก็ได้ ก็เลย กลับเพิ่นนึงก็เลยเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เลี้ยงส่งหมู่พวก แรงงานไทยในอิสราเอลที่อยู่นำกันล่ะครับพี่น้อง นะครับ เหลือจาก จากกันคนคนหลายหลายเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็มาตั้งอีกวงหนึ่งครับผม วงนี้ก็อยู่ข้างในเหรอครับผม เพราะว่าอยู่ข้างนอกมันคนหลายนะ คนหลาย จนฮอดมีฮอนฮอนหม่องนั่งเนาะพี่น้อง จนฮอดมีฮอนหม่องนั่งก็เลย ก็เลยมาตั้งอีกวงหนึ่งกินข้างๆกันแหละครับผม เพราะว่าคนก็มาหลายแคมป์เลยพี่น้อง อยู่แถวภาคใต้นี่โอ้ลังมาเบิดแหละครับนะ เพราะว่าเพิ่นก็ฮู้จักหมู่พวกหลายครับผมหมู่พวกหลายหมู่พวกหลายเพิ่นไปเล่นแคมป์นั่นที่นี่มันก็เลยมีหมู่พวกหลายพี่น้องหมู่พวกก็เลยมาเวลานั้นก็มาเลี้ยงส่งเราครับผม เวลาเรากลับบ้านกลับเมืองไทย มันก็เลยเต็มครับ จนบ่มีฮอดหม้องนั่งเนาะจนได้ตั้งสองวงสามวงเลยพี่น้อง ตั้งวงสองวงสามวงแยกออกมาเพราะว่ามันคนมาหลายนะแต่ว่าผูกแขนเนี่ยโอ้ผมก็ว่าได้หลายเติบไปได้อครับเนี่ยผูกแขนก็อยู่ได้ฮอด ได้ฮอดประมาณพันเช็คสองพันเช็คอยู่บ่พี่น้องเป็นเงินไทยก็ประมาณหมื่นสองหมื่นพุ่นล่ะครับผมดีบ่ดีอาจฮอดสามพันเช็คสี่พันเช็คพุ่นล่ะครับผมเพราะว่าคนมาหลายเนาะตั้งแต่ซื้อข้าวกับน้ำมาเฮ็ดนี่ก็หมดหลายแล้วแต่ว่าก็เบิ่งทรงมันก็สิได้ค่ากับข้าวกับน้ำคืนหลายพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแต่ละคนเพิ่นมาเพิ่นก็ผูกแขนหลายอยู่ผูกแขนหลายอยู่ช่วยช่วยเงินจัดงานเลี้ยงส่งพี่น้องแรงงานไทยในอิสราเอลอยู่พี่น้องนี่ครับ นี่ก็ลาบเป็ด แล้วก็เลือดแปลงต้มเป็ดเด้อพี่น้องแล้วก็ก้อยเนื้องัวกินซุ่มกันครับผมหลายคนนะครับ